สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับพอดีอยู่ที่สระแก้วครับพี่นี่ ให้ดูโชว์รูมพี่ดูรถก่อนไหมว่ารถพี่จะดูเป็นคันไหนไล่มาไฟตา แล้วก็อันนี้ก็แม็กใหม่ยางใหม่พี่ แม็กใหม่ยางใหม่ครับเพิ่งเปลี่ยนถ้าแม็กใหม่ใหญ่ชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเช้าเลยครับพี่ ยางใหม่ซีเส้นพี่ดูเส้นที่ยังไม่เคยใช้งาน แล้วก็มือเปิดโครเมียมมีปุ่มกดนะครับ พลาสติกบันไดที่เขาแปะกันรอยยังไม่แกะยังไม่แกะนะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ชอล์กแต้มอยู่ครบครับพี่ ไอ้นี่อยู่ครบนะครับพี่ จินดามาช่วยดึงเม็ดอาร์คอยู่ครบพี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เบาะภายในสวยพี่ แล้วตัวนี้มีจอแล้วก็มี multifunction ที่พวงมาลัย ถุงลมมีคู่หน้า เบาะสภาพสวยปกติ แล้วก็ดูที่เสาไม่มีแกะพี่ช้าๆเสานะฮะ ติ๊กเกอร์แอร์แบ็กครั้งนี้อยู่แป้นกรไม่เคยแกะมีชอล์กแต้ม แล้วก็พอมาด้านหลังให้ดูเบาะหลังช้าๆเหมือนเดิม scuff plate ไม่แกะ พลาสติก สภาพเบาะสวย ผ้าหลังคาไม่มีผ้าหลังคาเนี่ยก็คือมีถุงพลาสติกอยู่ ยันแป้งแบบแล้วก็เป็นแบบปากกาเมจิกเขียนไม่มีพี่แล้วก็ดูเม็ดอาร์คด้านหลัง เดิมพี่ ซีลเดิม ประตูเดิมดูชอล์กแต้มไม่อยู่ ล้อแม็กใหม่ทั้ง4วงผมอ้อมหลัง ด้านบนมีครีบปลาฉลาม ถ้าตัวโลไม่มีครีบผมมาด้านขวาก่อน ยางนะครับแล้วก็สีนี่แทบเห็นตัวผมเลยพี่ดูดิ เนี่ยดูสีรถนะพี่ เนี่ยมันเงามากเลยนะ ตัวนี้ตัวท็อปจะเป็นแบบกุญแจแบบกดสตาร์ท นะพี่นะ แล้วก็ดูแท่นเกียร์ multifunction นะครับพี่ เดี๋ยวผมกดปุ่มตาให้พี่ดูเลขใหม่ แอร์เป็นแอร์แบบ สัมผัสถ้าตัว low มันจะเป็นปุ่มอันนี้เป็นแบบเหมือน iPhone มันแตะเอา ให้พี่แตะขึ้นแตะลง นะแล้วก็มีกล้องบันทึกด้านหน้าอย่างนี้เลย อยู่ที่กระจกนะครับนี่ไง กล้องหลังมีครับผม กดปุ่มกดอยู่นี่แอร์ปรับขึ้นปรับลงได้ปกติ multifunction ใช้งานได้ โอเค กดปุ่มสตาร์ท แล้วดูตะเข็บด้านหน้านะครับ เป็นอาร์ แล้วก็เหมือนเดิมมีชอล์กแต้มเสา เติมลมยางมาของไทยบีควิก ครับมือเปิดเงา เหมือนเดิมฮะดูชอล์กแต้ม ครับพี่ เม็ดอาร์คเดิม แป้นประตูช็อคอยู่ สครับเพจเหมือนเดิมฮะ คือตัวถังหน้าสวยซอกสวยภายในสวยหมด ดูด้านหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอย แล้วมองไกลๆด้านหลัง เปิดท้าย ตรงนี้มีกล้องนะครับ กล้องอยู่ด้านท้าย แล้วก็มาดูท้ายก็มี ตัวนี้ฮะยางเรียบร้อยดูเปิดด้านหลังลูกค่อยๆยก ยกผมขึ้น มียางไหลครับพี่ ยางไหลมีแล้วก็มีผ้ามีคู่มือเขาเรียกคู่มือดีกว่า มีบังแดด มันเป็นบังแดดพี่ไม่เป็นมันเป็นเครื่องสายพ่วงแบตพี่ หนูเปิดเลยหนูแกะเลยเปิดให้ดูเลย ตัวจัมป์แบตของ Honda หนูฉีกเลย หนูเปิดรูซิป ให้ มันผมว่าสายพ่วงแบตเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ มันอยู่กับรถพอดี โอเค Honda เขาให้สายพ่วงแบตกับสายลากรถ ใช่ใช่เขาให้มาด้วยฮะตั้งแต่ตอนซื้อป้ายแดง นี่ไง Premium Collection หนูวางไว้ก่อน ผ้าเดี๋ยวผมให้พี่ไม่เป็นไรผ้าคลุมเดี๋ยวผมซื้อให้ โอเคแล้วก็เครื่องมือไม่เคยแกะพี่ ถุงเครื่องมือไม่เคยแกะ ยางอะไรมี ฟิล์มผมดูให้ ฟิล์มใช้ได้ถ้าพี่อยากเปลี่ยนใหม่ผมเปลี่ยนให้ แต่ฟิล์มใช้ได้เลยพี่ไม่มีตำหนินะ เนี่ยฟิล์มมันก็ถามฟิล์มมันใช้ได้พี่ พี่อยากเปลี่ยนไหมคำถาม มันจะดำประหลอดหน่อยๆอย่างเงี้ย ได้ ได้ครับ ได้ครับพี่ แล้วผมแบบเอาตรงๆผมบอกพี่ตรงๆนะ รถคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับแล้วตอนที่แกจอดเนี่ยมีมอไซค์มาชนท้ายแกนิดนึง ผมตรงๆตรงๆเลยผมตรงๆผมไม่ชอบโกหกเปิดท้ายเลย ถ้าผมไม่บอกพี่พี่จะไม่รู้ ถ้าไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะครับพี่ไม่เยอะไม่เยอะ นี่นะ มา ฝาโปร่งไม่เคยแกะน็อต แล้วก็ไอตัวเนี่ยพี่บาร์โค้ดเนี่ยตรงกับเลขตัวถังรถเป๊ะเลยพี่ แล้วพี่ดูพี่ดูผมไล่ตั้งแต่ตะเข็บเลย ตะเข็บในฝาโปร่งติ๊กเกอร์มอก พี่ดูความเดิมเลย แล้วก็ยางตัวนี้นะมันจะตั้งขึ้นไปแล้วจะมีไอ้ติ๊กเกอร์รับยางอะพี่ดูดิ คือโครงเดิมหมดแล้วแผ่นเครื่องช้าๆพี่ เนี่ยบาร์โค้ดนี่ตรงกับเลขตัวรถเลย นี่ L15A เลขเครื่องยนต์ พี่ดูความสะอาดมันดิ น้ำยาเขียวอยู่ครบ นะครับแบตเตอรี่ใหม่เพิ่งเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ดูภายใน แล้วก็แขนเดิมหมด เม็ดช็อคแต้ม QC นะฮะ อยู่หมดเลย เนี่ยพี่ หนูเล่มตัวจริงไปไหนละ ผมไม่ได้หนูถือ ผมให้เฮียดูเล่มตัวจริงด้วย เดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวนะผมดูแป๊บนึงนะ สุจิตลิ้มบ้านบึงรักหอม โอเคมาผมบอกให้เลยมา ก็คือรถออกเนี่ย30 เมษายน 61เดี๋ยวนะ มาไหมโอเครถออก30 เมษายน 61ครอบครองรถ30 เมษายน 61รถป้ายแดงมือเดียวออกที่ Honda ก่อน นะชื่อสุจิตตารักหอม เกิดปี 2509แล้วก็แม่ผ่อนเสร็จปุ๊บประมาณ5 ปี ผ่อนหมดปุ๊บโอนรถเป็นชื่อตัวเอง แล้วก็อันนี้ให้ลูก นี่ โอนให้ลูกพี่ ลูกเกิดปี 2538รถมีประกันอยู่ไหมมีประเภท2บวกพี่เหลืออยู่ มีครับ น่าจะเหลือหลายเดือนพี่เยอะเลยเกิน7 เดือนพี่ แล้วก็ภาษีถ้าเป็นคันนี้ขาด30 เมษายน 68ผมจะต่อให้พี่ปี 69เพราะทะเบียนมันเหลือแค่2 เดือนกว่าๆเดี๋ยวผมจะให้พี่นอกรอบไปเป็นปีหน้าเลย โอเคถ้าพี่อยากใช้ป้ายชลบุรีกรุงเทพเปลี่ยนได้ครับพี่ ครับแล้วก็รถคันนี้เข้าศูนย์ Honda แล้ว เนี่ยพี่ รถเพิ่งเข้าศูนย์ Honda มา นี่พี่ เพิ่งเข้าเลย นี่นะพี่ รถเพิ่งเข้าศูนย์ Honda วันที่23 เดือน 1 ปีนี้เลยครับพี่เพิ่งเข้าไปเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันเกียร์ นี่พี่ เข้าแล้ว คนเข้าก็คือตอนที่ผมรับมาปุ๊บผมเอาแวะเข้า Honda เลยพี่ นี่ไง บริการให้เฮียเรียบร้อยก็คือต่อจากนี้ไปอีก10,000 โลเฮียค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะครับคู่มือการใช้งานมีครบ หนูช่วยพี่ดิคู่มือการใช้งานและกระสมุดรับประกันมีหมดเลย เนี่ยนี่ไง warranty book ของ City คู่มือการใช้งานว่าใช้อะไรยังไงอยู่มีหมดเลยครับเฮีย แล้วก็คู่มือการใช้งานใช้จอ ครบเลย แต่นี่เฮียถามผมเลยครับอยากให้ผมดูแลเรื่องไหนบ้าง รถไม่เห็นก็ซื้อรถกับเฮียได้วิดีโอคอลให้ดูทุกเม็ด รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายรับประกันซ่อมศูนย์ฟรี2 ปี